เกิดอะไรขึ้นครับทำไมนายกรัฐมนตรีจากทางสปป.ลาวเนี่ยนะครับถึงต้องลาออกเส้นพิษเศรษฐกิจเงินกีบลาวอ่อนนะครับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจก็รุมเร้าปัญหาพลังงานเองก็แย่วิกฤตหนี้เองก็พอกพูนเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับเพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับรวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้นดังนั้นนะครับถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ ที่เพื่อนคนนะครับผมคิมครับคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามมาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนช่องนี้ผ่านการเป็นสมาชิกก็กดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของประเทศเพื่อนบ้านของเราครับนั่นคือตัวสปป.ลาวนั่นเองหากพูดถึงบริบทภาพรวมนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อนะครับปัญหาด้านพลังงานราคาน้ำมันที่เติบโตสูงขึ้นประเทศที่มีความอ่อนแอด้านการเงินเนี่ยนะครับก็เรียกว่าเละเทะเลยนะแล้วก็มีประเทศหลายประเทศที่ล้มละลายไปครับซึ่งในฝั่งของนักวิเคราะห์เนี่ยนะครับก็มองว่าสปป.ลาวเนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเสี่ยงตรงนั้นด้วยนะฮะและซึ่งล่าสุดครับข่าวที่ออกมาแล้วครับนั่นคือนายกรัฐมนตรีของทางลาวนะฮะประกาศลาออกจากตำแหน่งนะครับเนื่องจากพิษเศรษฐกิจรุมเร้านะครับปัญหา recession อีกทั้งมีดราม่าเรื่องของการสัมปทานเหมืองแร่ด้วยนะครับจากการรายงานเนี่ยนะครับนายกรัฐมนตรีของทางลาวเนี่ยคุณคำพันธ์วิภาวันนะครับก็ออกมาบอกว่าลาออกนะครับด้วยปัญหาด้านสุขภาพนั่นเองซึ่งท่านนายกเนี่ยนะครับดำรงตำแหน่งได้ไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำครับลาวเป็นประเทศหนึ่งที่มีวิกฤตเรื่องของพลังงานนะครับทำให้ราคาน้ำมันในลาวเนี่ยเติบโตสูงมากๆเลยหนึ่งก็คือค่าเงินของพวกเขาอ่อนเนี่ยแหละนะครับทำให้ต้องใช้เงินในปริมาณมากในการซื้อน้ำมันเข้าสู่ประเทศถูกไหมครับปัญหาเงินเฟ้อก็รุมเร้านะครับและซึ่งสูงสุดเนี่ยพุ่งไปถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวปัจจุบันเงินเฟ้อของลาวเนี่ยดูเหมือนจะชะลอตัวลงมาแล้วนะครับแต่ว่ายกฐานราคาขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยและเงินเฟ้อปัจจุบันอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดสองเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับก็เรียกว่าลดลงจาก หกสิบ กว่านะแต่ว่า สามสิบเก้า ก็ยังเยอะมหาศาลอยู่ดีนะครับซึ่งพอเงินเฟ้อสูงแบบนี้นะครับทำให้สิ่งของที่จำเป็นเนี่ยนะฮะสูงขึ้นเป็นสองเท่าเลยทีเดียวยกอย่างเช่นเนื้อหมูนะครับเมื่อก่อนเนี่ยราคาหนึ่งร้อยหนึ่งบาทนะฮะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองบาทครับแล้วก็อกไก่จากไทยนะครับจากที่ราคาห้าสิบเอ็ดบาทกลายเป็นหนึ่งร้อยสิบสองบาทเลยทีเดียวครับอันนี้คือตีเป็นเงินบาทให้แล้วนะครับแต่ถ้าเป็นเงินกีบเนี่ยก็คือเนื้อหมูจาก ห้าหมื่น กีบกลายเป็น เจ็ดหมื่นห้าพัน กีบครับเพราะคนลาวเนี่ยนะครับเริ่มอยู่ไม่ได้เนี่ยก็มีการทะลักนะครับเข้ามาหางานทำในประเทศไทยกันเยอะเลยในช่วงนี้ก็เข้าใจได้ครับเศรษฐกิจไม่ดีแถมค่าครองชีพสูงแบบนี้เนี่ยมาทำงานในไทยดีกว่านะครับอย่างแรกคือได้รายได้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับและค่าครองชีพเผลอๆต่ำกว่าอีกครับจากการวิเคราะห์ของศูนย์วิจัยเศรษฐกิจและธุรกิจของทางไทยพาณิชย์เนี่ยนะครับได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะเจาะลึกจริงๆเนี่ยถ้าถามถึงปัญหาในสปป.ลาวเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับก็ต้องบอกว่าเกิดจากเรื่องของทุนสำรองระหว่างประเทศของพวกเขา ล่อยหลอเป็นอย่างมากครับหากเปรียบเทียบกันไปในปี สี่สิบ บ้านเราเนี่ยนะครับที่เราแบบเงินบาทลอยตัวและอ่อนค่าอย่างรุนแรงเนี่ยก็เนื่องด้วยทุนสำรองเรามันหดหายถูกไหมฮะประเทศเนี่ยก็เลยขาดความเชื่อมั่นนะครับนักทุนต่างชาติเนี่ยก็แห่ถอนเงินออกด้วยนะครับหากมองในลาวเนี่ยครับก็คล้ายๆกับประเทศหลายประเทศเหมือนที่ประสบปัญหากับเรื่องของเงินดอลลาร์ในคลังเนี่ยหดหายเนื่องมาจากว่าต้องใช้เงินจำนวนมากในการซื้อน้ำมันนะครับไม่พอฮะเกิดการขาดดุลต่างๆนาอย่างมากมายนะครับก็จะไม่ขาดดุลได้ไงนะครับเพราะว่าส่งสินค้าไปราคาเท่าเดิมนะแต่ว่านำเข้าน้ำมันกลับมาในราคาแพงขึ้น สองถึงสาม เท่าแบบนี้เนี่ยก็ไม่ไหวครับพอในฝั่งของทุนสำรองเนี่ยครับเริ่มขาดแคลนเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยค่าเงินก็เลยอ่อนอย่างที่เห็นนั่นแหละครับหากซึ่งดูจากค่าเงินกีบก่อนหน้านี้อยู่ในราวๆประมาณ แปดพัน กีบต่อหนึ่งดอลลาร์นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยนะขึ้นไปถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับก็ประมาณสองเท่ากว่าๆนั่นเองที่อ่อนค่าไปครับนอกจากเรื่องปัญหาการขาดแคลนเงินดอลลาร์แล้วก็การขาดดุลมหาศาลแล้วนะครับลาวเนี่ยมีปัญหาเรื่องของหนี้สินที่เพิ่มพูนในเยอะแยะมากมายในช่วงก่อนหน้านี้ด้วยซึ่งเจ้าหนี้รายใหญ่เนี่ยก็มาจากจีนนะครับโดยหนี้สูงกว่า ห้าจุดหนึ่ง แสนล้านเลยทีเดียวครับซึ่งหนี้ก้อนนี้เนี่ยก็มีวี่แววว่าอาจจะผิดนัดชำระหนี้ด้วยนะครับซึ่งจากรายงานเนี่ยออกมาบอกด้วยนะครับว่าที่จริงเนี่ยลาวเนี่ยปัญหาภายในก็เปราะบางอยู่แล้วเนื่องจากปัญหาหนี้นั่นแหละนะครับเจอพายุนิดนึงนิดหน่อยเนี่ยนะครับวิกฤตสงครามระหว่างยูเครนรัสเซียหรือว่าเงินเฟ้อเนี่ยนะครับหรือต้องขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยทุกอย่างมันก็เลยพลังคลืนลงมานั่นแหละครับเพราะว่าเรามีการสร้างโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่นะครับโดยร่วมกับทางจีนนะที่จะต่อเรื่องของรถไฟความเร็วสูงนะครับเชื่อมกับจีนด้านบนนั่นเองจากข้อมูลของธนาคารโลกนะครับลาวเนี่ยต้องชำระหนี้ต่างประเทศมูลค่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ต่อเนื่องทุกปีนะครับจนไปถึงปี สองห้าหกแปด นู่นเลยฮะซึ่งตัวเลขจำนวน หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์เนี่ยคิดเป็นครึ่งหนึ่งนะครับของรายได้ของประเทศตัวสปป.ลาวเลยครับหากมองตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆคงเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าปัญหาหนี้ของลาวเนี่ยสูงจริงๆนะครับก็เรียกว่ารายได้เนี่ยแทบจะไม่มีใช้แล้วครับซึ่งในฝั่งของรถไฟความเร็วสูงจีนลาวนะครับก็มีการใช้นะฮะเดือนธันวาคมในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับปัจจุบันนะครับมีคนใช้ราวๆ สี่ ล้านคนนะครับและมีการขนส่งสินค้าราวๆ ห้า ล้านตันครับก็ถือว่าโครงการนี้ก็ได้ใช้จริงๆนะครับแต่ว่ามันก็ต้องลงทุนมหาศาลนั่นแหละมีการสร้างโกดงโกดังนะครับดึงเงินทุนต่างประเทศมาพัฒนาในลาวสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านโลจิสติกส์มารองรับมากมายก็เป็นการลงทุนที่ก้อนใหญ่พอสมควรครับแต่หากพูดถึงนะครับการสร้างโครงสร้างพื้นฐานมันก็ต้องขาดทุนอยู่แล้วมันก็ต้องลงทุนมหาศาลรวมถึงเป็นหนี้อยู่แล้วอันนี้หลายคนก็เข้าใจนะครับแต่ถ้ามันแลกกับการที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในประเทศทำให้คนชนชั้นกลางคนชนชั้นล่างในประเทศเนี่ยนะครับได้ลืมตาอ้าปากได้มันก็ควรจะทำนะครับแต่ว่าในฝั่งของประเทศสปป.ลาวเนี่ยนะครับมีข้อติงนิดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเฮ้ยแผนที่พัฒนาเนี่ยอาจจะไม่เกิดขึ้นจริงอาจจะไม่ได้ประโยชน์จริงๆก็ได้นะครับเพราะสินค้าที่ขนส่งในตัวของรถไฟความเร็วสูงนี้นะฮะนักวิเคราะห์มองว่าสินค้าพวกนี้เนี่ยไม่ใช่ของลาวครับแต่เป็นของมาเลเซียของสิงคโปร์ที่ขนส่งจากด้านล่างขึ้นมาโดยทางสปป.ลาวเนี่ยได้เพียงแค่ค่าผ่านทางเท่านั้นรวมถึงนะในฝั่งของจีนเนี่ยก็ขนส่งสินค้าจากจีนลงมาที่ข้างล่างมาที่ลาวมาที่ไทยด้วยนะครับเป็นทางผ่านก็พูดง่ายๆคือโครงสร้างอันนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับสินค้าลาวเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้ครับจะเป็นทางผ่านให้กับทางจีนหรือทางลูกค้าของจีนคู่ค้าของจีนเท่านั้นครับเพราะประเทศดังกล่าวเนี่ยนะครับประเทศคู่ค้าของจีนเนี่ยก็ยอมรับว่ามีศักยภาพนะมีเงินทุนนะครับมีสินค้าที่แข่งขันได้แต่ว่าทางลาวเนี่ยไม่มีนั่นเองซึ่งการทุนโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ เป็นดาบสองคมนะครับคือลงทุนแล้วแบบถ้าไม่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันเนี่ยเหมือนเราลงทุนสร้างบ้านซื้อบ้านนะครับมันก็ต้องดีอยู่แล้วถูกไหมเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะครับแต่หากวันนี้เราสร้างบ้านเราเป็นหนี้บ้านไปแล้วเนี่ยนะฮะเจอพายุเข้ามาเนี่ยแหมมันก็อึกอักเหมือนกันในขณะที่หลายคนเนี่ยมองว่าลาวติดกับดักหนี้นะครับว่าจีนเนี่ยมาทำให้ลาวเป็นหนี้หัวโตหรือเปล่านะฮะแต่ก็บอกว่ามันก็พูดเต็มปากแบบนั้นไม่ได้นะครับมันมีปัญหาเรื่องของโควิดมีปัญหาเรื่องของเงินเฟ้อปัญหาเรื่องของสงครามยูเครนรัสเซียจริงๆนะครับบางครั้งเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เหนือความควบคุมและกันแต่สิ่งที่รู้อย่างหนึ่งก็คือว่าเศรษฐกิจที่เปราะบางเนี่ยนะครับมันเจอพายุทีหนึ่งแล้วรวมถึงหนี้ที่ลงทุนเยอะเนี่ยนะครับก็อึกอักเหมือนกันครับสำหรับโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยไม่ได้จบเพียงแค่ตัวรถไฟความเร็วสูงนะครับแต่ยังมีเรื่องของเขื่อนด้วยนะฮะหลายคนเนี่ยทราบกันอยู่แล้วว่าทางสปป.ลาวเนี่ยเขาตั้งเป้าว่าเขาจะเป็น Battery of Asia นะครับหรือเป็นแหล่งผลิตพลังงานสะอาดแห่งเอเชียนะมีเขื่อนมากมายนะครับแล้วก็มีแม่น้ำสำคัญด้วยมีการส่งออกไปยังเอเชียบ้านเรานะครับดังนั้นนะครับมันก็เป็นการลงทุนค่อนข้างสูงเป็นการร่วมทุนกันมากมายนะครับและมีปัญหาเรื่องของการเกิดคอร์รัปชันด้วยครับคือพูดถึงประเด็นแรกในการลงทุนก็ต้องลงทุนอยู่แล้วนะครับและแถมลงทุนในช่วงเวลาที่ไล่เลี่ยกับตัวรถไฟความเร็วสูงเนี่ยก็ทำให้หนี้ของสปป.ลาวเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับรวมถึงเนี่ยมีปัญหาเรื่องคอร์รัปชันนะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องเขื่อนแตกด้วยนะครับเหมือนทำแล้วแตกเนี่ยอันนี้ก็โอ้โหน่ากังวลครับคือหากจากโครงสร้างที่ลงทุนไปเยอะแยะนะครับตัวเขื่อนเนี่ยก็ไม่ใช่เงินน้อยๆนะฮะรวมถึงเงินทุนสำรองนะครับโครงสร้างทางการเงินแล้วก็ความเข้มแข็งทางการเงินเนี่ยก็ค่อนข้างอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้วทำให้เกิดความเสี่ยงด้านการชำระหนี้ต่างประเทศนั่นเองนะครับความน่าเชื่อถือตกต่ำปุ๊บเงินก็ยิ่งอ่อนค่านักทุนก็ได้เทขายออกก็เป็นเรื่องปกติครับและที่สำคัญนั้นในเมื่อมัน สองถึงสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับสัดส่วนหนี้ต่างประเทศเนี่ยกับหนี้ทั้งหมดของเราเนี่ยสูงถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับหมายความว่าหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้สกุลต่างประเทศนั่นเองพอค่าเงินของตัวเองเนี่ยอ่อนค่าลงไปเนี่ยนะครับในขณะเดียวกันนะปริมาณหนี้มันเลยสูงขึ้นไงฮะก็เหมือนกับประเทศไทยจำได้ไหมครับที่แบบว่าเงินดอลลาร์สูงขึ้นนะครับอีกทั้งการขาดดุลเนี่ยก็ยังพุ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัวด้วยนะทำให้หนี้เนี่ยก็ยิ่งเติบโตขึ้นอีกครับดังนั้นหากมองตามหลักการแล้วนะครับลาวเองก็ต้องทำการกู้เงินขึ้นมานะครับเพื่อที่จะมาบรรเทาหนี้นั้นและก็ปรับโครงสร้างหนี้อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าในฝั่งของเครดิตเนี่ยลาวถูกหั่น credit rating ให้ตกต่ำลงด้วยนะครับบริษัทจัดอันดับความน่าเชื่อถือทางการเงินอย่างเช่นตัว Moody นี่นะครับปรับอันดับความน่าเชื่อถือของลาวอยู่ที่ ซี เอ เอ สาม นะครับหรือว่ามีความเสี่ยงที่สูงมากนะครับ <laughs> ก็คือมีภาระหนี้สูงมากนั่นเองครับดังนั้นเนี่ยตัวพันธบัตรของพวกเขาเนี่ยครับก็จัดอยู่ใน rate ที่มีความเสี่ยงก็คือตัว junk bond นั่นเองทำให้ต้นทุนทางการเงินสูงมากแล้วก็คนก็ไม่ค่อยอยากจะปล่อยให้ด้วยนะครับก็นึกถึงคำพูดของเจ้าสัวเลยนะครับเพราะว่าแบงก์หรือนักลงทุนเนี่ยนะเอาร่มมาให้คุณในวันที่คุณพร้อมนะครับในวันที่คุณแข็งแรงแต่ว่าแบงก์กับนักลงทุนเนี่ยเอาร่มออกไปในวันที่ฝนตกใส่คุณนะครับโอ้โหชัดเจนครับซึ่งพอเศรษฐกิจแย่นะครับปัญหารุมเร้าต่างๆนานาเนี่ยทางกระทรวงแรงงานของลาวได้ออกมาบอกว่าจะมีประมาณ ห้าแสน คนนะครับหรือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งหมดนะจะตกงานนั่นเองสุดท้ายเนี่ยแรงกดดันตรงนี้นะครับก็ทำให้ทางผู้นำนะครับนายกรัฐมนตรีเนี่ยทำการประกาศลาออกนั่นเองนะครับโดยอ้างว่าสุขภาพไม่ค่อยดีครับเราบอกว่าโดนวิจารณ์อย่างหนักนะครับเช่นเรื่องของการให้สัมปทานเหมืองแร่มากเกินไปและก็ปัญหาทางเศรษฐกิจคอร์รัปชันเบื้องต้นที่พูดกันข้างต้นนั่นแหละครับจากการรายงานเนี่ยบอกว่านะครับมีบริษัทมากกว่า หนึ่งพั พันสี่ร้อยสามสิบ แห่งนะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวจีนนะไม่ได้จ่ายภาษีนะครับซึ่งรายได้มหาศาลเนี่ยกว่าประมาณ เก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐไม่ได้เข้าสู่งบประมาณของทางภาครัฐครับซึ่งก็ปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเนี่ยก็รุนแรงจริงๆนะครับเก็บเงินไม่ได้บ้างนะฮะก็ค่อนข้างอยู่ในสภาวะที่น่ากังวลเป็นอย่างมากนะครับโดยจากการรายงานเนี่ยบ่งบอกว่าทางคนจากสปป.ลาวเนี่ยเขาไม่ค่อยเชื่อมั่นในเรื่องของการเมืองแล้วนะครับโดยประชาชนเนี่ยเขามองว่านะครับไม่คิดว่ามีรัฐมนตรีคนใหม่คนใดเนี่ยจะสร้างความแตกต่างได้โดยเขาคิดว่าใครอยู่ข้างบนเนี่ยก็เหมือนกันนะครับก็แสดงถึงความหมดหวังนั่นแหละครับก็งั้นก็เอาใจช่วยทางสปป.ลาวให้ผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปได้ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live ด้วยนะครับและขอเวลาหนึ่งวิธีกดติดตามช่องนี้ให้ถึงหนึ่งล้าน sub ไปเลยครับและใครตามอยากฟังความรู้เชิงลึกนะครับเป็น premium content ในห้องเรียนวงในนี้นะที่มาอัปเดตเรื่องของ Macroeconomic นะครับอัปเดตเรื่องของคริปโตว่าจะมี bull run รอบใหม่ตัวคริปโตตัวไหนที่กำลังมาแรงนะครับ research มองอะไรอยู่ในห้องเรียนวงในเนี่ยมีบอกกันละเอียดยิบเลยนะครับขอบคุณทุกคนครับมาสรุปคลิปนี้กันดีกว่าคุณรับความรู้อะไรบ้างในที่ได้พูดถึงทางสปป.ลาวเพื่อนบ้านของเรานะครับว่าเกิดปัญหาค่อนข้างหนักแล้วนะฮะหลังจากผู้นำของพวกเขาเนี่ยนะครับทางท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยประกาศลาออกนะฮะทั้งที่อยู่ในตำแหน่งไม่ถึงสองปีด้วยซ้ำครับท่ามกลางมรสุมมากมายนะครับทั้งทั้งเรื่องของพิษเศรษฐกิจนะฮะปัญหาเงินเฟ้อที่รุนแรงค่าครองชีพที่สูงการตกงานที่มหาศาลรวมถึงดราม่าเรื่องของสัมปทานเหมืองแร่ด้วยนะครับถ้าพูดถึงทางสปป.ลาวเนี่ยครับเงินเฟ้อค่อนข้างสูงจริงๆนะโดยพีคสุดที่ประมาณหกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะครับปัจจุบันเนี่ยลดลงมาแล้วนะเหลือประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ครับแต่ก็ยังคงสูงอยู่ดีนะครับค่าครองชีพจะสูงมหาศาลนะครับค่าพลังงานค่าน้ำมันนะครับรวมถึงค่าอาหารด้วยทำให้คนสปป.ลาวเนี่ยต้องย้ายเข้ามาในเมืองไทยนะครับเพราะว่ารายได้สูงกว่าแล้วก็ค่าครองชีพเนี่ยสมเหตุสมผลมากกว่านั่นเองสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เงินกีบของเราเนี่ยอ่อนค่าอย่างรุนแรงนะครับก็มาจากว่าเงินดอลลาร์ในคลังของรัฐบาลนะครับหดตัวร่อยหรอนั่นเองนะฮะมาจากการขาดดุลอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานานๆขาดดุลเนื่องจากว่าราคาน้ำมันของพลังงานเนี่ยทั่วโลกมันสูงขึ้นนะครับจากปัญหาเรื่องของวิกฤตยูเครนรัสเซียนั่นเองและแถมค่าเงินเขาเนี่ยอ่อนค่าด้วยนะครับเงินเฟ้อก็เลยพุ่งกระจายครับอีกอย่างนะครับปัญหาหนี้โครงสร้างของลาวเนี่ยค่อนข้างสูงมากไม่ประมาณ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็มีการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเช่นรถไฟความเร็วสูงค่อนข้างเยอะนะครับมูลค่ากว่า ห้าแสนล้านเลยทีเดียวนะและส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหนี้จากทางประเทศจีนครับจากการรายงานนะครับลาวเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ต่อปีนะครับเป็นรายจ่ายเรื่องของหนี้พวกนี้ซึ่งจำนวนนี้เป็นเหมือนครึ่งหนึ่งของรายได้ของประเทศลาวเลยครับตอนนี้เป็นก้อนที่ใหญ่มากๆนะครับที่แบบโอ้โหจะเมื่อไหร่จะใช้หมดแล้วฮะรวมถึงนะครับนอกจากการลงทุนในรถไฟความเร็วสูงแล้วจะมีการลงทุนในพวกเขื่อนด้วยนะแล้วก็เกิดปัญหาเรื่องคอร์รัปชันเขื่อนแตกกันอย่างมากมายครับดังนั้นเนี่ยครับหนี้ที่สูงขึ้นนะครับต้องใช้หนี้มากขึ้นแล้วหนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้สกุลต่างประเทศถึง เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวและพอค่าเงินลาวอ่อนแบบนี้เนี่ยครับทำให้หนี้เนี่ยก็ดูจะมหาศาลขึ้นไปเป็นเงาตามตัวให้นึกถึงตอนปีศูนย์ประเทศไทยก็ได้ครับอีกทั้งนะครับเราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการกู้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอันดับเรตติ้งของเราเนี่ยลดเหลือเพียงแค่ ซี เอ เอ สาม นะครับหรือเทียบเท่ากับพวก junk bond นั่นเองครับมีความเสี่ยงสูงแล้วก็ต้องให้ risk premium นะครับสูงด้วยปัจจุบันล่าสุดนะครับมีคนตกงานราว ห้าแสน คนเลยเดียวที่เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานในประเทศลาวนะครับทำให้ผู้นำเนี่ยถูกกดดันอย่างหนักจนต้องลาออกในที่สุดนะฮะแล้วก็พร้อมกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของการให้สัมปทานเหมืองแร่ที่มากเกินไป ปัญหาคอร์รัปชันนะครับรวมถึงทุนจีนที่มาลงทุนเนี่ยเก็บภาษีพวกเขาไม่ได้ด้วยเข้ารัฐไม่ได้เลยนะครับทำให้ประชาชนเนี่ยหมดความหวังเหมือนกันนะแล้วก็บอกว่าไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นผู้นำก็คงไม่ต่างกันนะครับฟังแล้วก็แอบเศร้าเล็กน้อยนะครับแล้วเพื่อนๆเขียนว่าไงบ้างล่ะคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะขอบคุณที่กดใจคลิปหน้าครับสวัสดีครับ การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับแต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับและก็คาดการณ์ได้คุณจะรู้ได้เลยว่าอีกหกเดือนข้างหน้าอีกสามปีข้างหน้าอะไรกำลังจะมาอะไรกำลังจะมีความเสี่ยงมีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัยดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.